สวัสดีครับครับ
เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน ขออนุญาตสรุปรายงานผลการประชุมศรส ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และผู้อำนวยการศรส เป็นประธานการประชุม โดยท่านธาริตเพ็งดิต อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ และคณะกรรมการศรส จะเป็นผู้สรุปรายงานผลการประชุม และพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ จะเป็นผู้แปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ศูนย์รักษาความสงบหรือศรส มีผลการประชุมสมควรแจ้งพี่น้องประชาชนทราบดังนี้ครับเรื่องที่หนึ่งศรสได้รับแจ้งจากศูนย์ข่าวร่วมและตำรวจสันติบาลว่ายอดผู้ชุมนุมของกปปสทุกเวทีจำนวนรวมกันสูงสุดเมื่อวานนี้คือ สามพันเก้าร้อย คนซึ่งนับว่ามีจำนวนลดน้อยลงเป็นลำดับศรสจึงขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ได้ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหาโดยไม่เข้าร่วมชุมนุมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสนับสนุนกปปสกลุ่มคัดค้านกปปสกลุ่มนปชหรือกลุ่มอื่นๆใดก็ตามการที่พี่น้องประชาชนงดเว้นไม่เข้าร่วมชุมนุมยังเป็นผลดีต่อการหลีกเลี่ยงไม่ให้มีการสูญเสียชีวิตและการบาดเจ็บจากเหตุร้ายต่างๆที่ทวีความรุนแรงขึ้นด้วย สำหรับการชุมนุมของกลุ่มกวป ที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานปปชนั้นศรสขอเรียกร้องให้แกนนำที่จัดการชุมนุมได้เลิกการชุมนุมเพราะได้สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้เส้นทางการจราจรบนถนนนนทบุรีหนึ่งเป็นอย่างมากรวมถึงการชุมนุมปิดกั้นประตูสำนักงานปปช ทำให้คณะกรรมการปปช และข้าราชการไม่สามารถเข้าออกเพื่อทำงานตามปกติได้แกนนำกวปจะต้องรับผิดชอบการกระทำดังกล่าวซึ่งเป็นการสร้างเงื่อนไขความยุ่งยากให้แก่บ้านเมืองมากขึ้นไปอีกด้วย เรื่องที่สองศรสขอขอบคุณศาลอาญาที่ได้กรุณา ไม่สั่งเพิกถอน หมายจับแกนนำกปปสสิบแปดคนประเภทหมายฉอตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินโดยศาลอาญามิได้ถือเอาคำพิพากษาของศาลแพ่งที่สั่งห้ามศรสเก้าข้อมาใช้พิจารณาตามคำร้องขอของฝ่ายผู้ต้องหาศรสจะได้ดำเนินการติดตามจับกุมผู้ต้องหาทั้งสิบแปดคนต่อไป แม้ว่าการเข้าจับกุมจะทำได้ยากลำบากตามคำสั่งของศาลแพ่งก็ตาม เรื่องที่สาม ตามนโยบายของศรสร่วมกับส่วนราชการต่างๆได้เห็นถึงความจำเป็นและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจากการปิดกรุงเทพมหานครของกปปสโดยเฉพาะสถานที่ราชการดังนั้นเพื่อให้สถานที่ราชการสามารถกลับมาเปิดให้บริการประชาชนได้ตามเดิมศรสร่วมกับส่วนราชการจึงได้ดำเนินการเปิดสถานที่ราชการต่างๆที่ถูกปิดให้เริ่มเปิดทำการได้แล้วถึง หกสิบสาม แห่งแต่หลังจากศาลแพ่งได้มีคำพิพากษาส่งผลให้ศรส ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ในส่วนที่เป็นสาระสำคัญหลักตามกฎหมายได้และเป็นผลให้กปปสไปบุกรุกปิดล้อมสถานที่ราชการและขับไล่ข้าราชการไม่ให้ทำงานอีกข้อมูลจนถึงเช้าวันนี้กปปสได้กลับไปบุกรุกปิดล้อมส่วนราชการรวมจำนวน สิบสี่ แห่งซึ่งศรสจะได้พยายามทุกวิถีทางให้สถานที่ราชการดังกล่าวกลับมาเปิดให้บริการอีกให้จงได้ เรื่องที่สี่ ศรสได้รับรายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติณวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่าได้รับคดีที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งดังนี้ หนึ่ง คดีขัดขวางการเลือกตั้งทั่วประเทศรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ คดี แยกเป็นคดีกปปสในกรุงเทพกระทำการขัดขวางการเลือกตั้ง ห้าสิบเอ็ด คดี และคดีที่กปปสในต่างจังหวัดทำการขัดขวางการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คดี สอง คดีที่เจ้าหน้าที่กกตจงใจละทิ้งไม่จัดการเลือกตั้งรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คดี แยกเป็นคดีที่เกิดในกรุงเทพมหานครจำนวน หกสิบสอง คดี และเกิดในต่างจังหวัดจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คดี รวมคดีที่เกี่ยวกับการกระทำผิดต่อกฎหมายเลือกตั้งทั้งสิ้น ณวันนี้ สามร้อยหกสิบสาม คดี และศาลได้ออกหมายจับให้แล้วรวม หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน ได้ตัวมาสอบสวนแล้ว ห้าสิบเก้า คน ทั้งนี้เฉพาะเจ้าหน้าที่กกตจงใจละทิ้งไม่จัดเลือกตั้ง มีจำนวนสูงถึง เจ็ดร้อยหกสิบหก คน ซึ่งโทษที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดดังกล่าว เป็นโทษอุกฉกรรจ์มีทั้งโทษจำคุกโทษปรับ รวมถึงการตัดสิทธิเลือกตั้งเป็นเวลา ห้า ปีตามกฎหมายด้วย ศรสจึงได้กำชับพนักงานสอบสวนให้เร่งรัดดำเนินคดีดังกล่าวโดยเร็ว เพื่อป้องปรามมิให้มีการกระทำความผิดซ้ำอีก โดยเฉพาะการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นในเร็ววันนี้ เรื่องที่ห้า ผู้อำนวยการศรสได้มีหนังสือแจ้งปลัดกระทรวงทุกกระทรวงที่ถูกกปปสปิดล้อมบุกรุกสถานที่ราชการรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานอื่นของรัฐในการกำกับดูแลให้ดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษหรือฟ้องคดีทั้งคดีอาญาและคดีแพ่งกับแกนนำกปปส โดยต้องแยกดำเนินคดีเป็นต่างกรรมต่างวาระทุกครั้งที่มีการปิดล้อมและบุกรุกภายใน เจ็ด วันหลังจากการเกิดเหตุทุกครั้งไป เรื่องสุดท้ายเรื่องที่หกครับ ตามที่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าผู้ต้องหาในฐานความผิดร่วมกันเป็นกบฏที่เป็นแกนนำกปปสบางคนในจำนวน ห้าสิบแปด คน ได้ไปก่อความเดือดร้อนและคุกคามบุคคลต่างๆ เช่นไปห้อมล้อม คุกคามเป่านกหวีด และพูดจาข่มขู่บุคคลต่างๆ ตามที่สาธารณะ เช่นศูนย์การค้านั้น เป็นการกระทำที่ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเป็นการกระทำผิดกฎหมาย และละเมิดสิทธิส่วนบุคคล อย่างไรก็ตามแม้การดำเนินคดีดังกล่าวจะเป็นสิทธิส่วนบุคคลของผู้ได้รับความเสียหาย แต่ในฐานะที่ได้ตกเป็นผู้ต้องหาฐานกบฏอยู่แล้ว ก็ไม่สมควรไปกระทำความผิดซ้ำขึ้นอีก ศรสจึงเห็นควรให้กรมสอบสวนคดีพิเศษออกหมายเรียกผู้ต้องหาเหล่านี้มาดำเนินคดีในข้อหาหลัก คือข้อหาร่วมกันเป็นกบฏดังกล่าว และหากไม่มาพบพนักงานสอบสวน จะได้ดำเนินการขอออกหมายจับเพื่อจับกุมต่อไป จึงประกาศมาเพื่อทราบทั่วกัน
Ladies and gentlemen, I would like to bring to your attention some updates from today's C M P O meeting. Uh, from our intelligence sources, a total of three thousand nine hundred protesters gathered last night for all stages, and clearly the number of protesters have continuously declined. The C M P O wishes to appreciate general public and different groups of people for not joining political rally in order to minimize the risk. The C M P O also requests the leader of the People's Radio Media for Democracy Group to stop the protest at the Anti-Corruption Commission office in Nonthaburi province. And following the criminal court's ruling on Thursday, the C M P O wishes to appreciate the court for not revoking the arrest warrants against eighteen P D R C leaders for violation of the emergency decree. The C M P O will continue carrying out the arrest warrants despite some limitations following the civil court order. And in light of the civil court's ruling that limits C M P O from exercising its full authority under the emergency decree, the protesters today marched to fourteen government agencies and private companies despite C M P O achievements to reopening sixty-three government agencies, and appropriate measures will be taken to restore the functioning of the government agencies. And the C M P O has requested chiefs of government agencies to take legal actions, um, both criminal and civil proceedings against those who occupied and trespassed onto the premises of the government agencies. A complaint shall be filed within seven days after being trespassed. At the next point, I'd like to, uh, inform the public concerns obstruction of the election. The roadside police today reported that there are a total of three hundred sixty-three cases across the country involving violation of election law. one hundred ninety cases involve all forms of election, Excuse me, all forms of obstruction of election, whereas one hundred seventy-three cases involved seven hundred sixty-six election officials who failed to perform their duties. The court has also issued arrest warrants for one hundred forty-one persons, and so far fifty-nine persons have been brought to justice. And finally, the C M P O would like to condemn some core P D R C leaders who threaten other persons in public areas. The Department of Special Investigation will issue a subpoena for those alleged offenders on charge of conspiracy for insurrection, and failure to report to the authority shall result in issuing arrest warrants in due course. And that wraps up today's C M P O meeting. The press conference will resume again tomorrow at one P M Thank you.
ศรสจะสรุปรายงานผลการประชุมให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบการดำเนินการของศรสเป็นประจำทุกวันเวลา สิบสามนาฬิกาสำหรับวันนี้ขอจบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ